รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยพฤกษาเรียลเอสเตทบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์คอนโดโทรหนึ่งเจ็ดสามเก้าหรือพฤกษา ดอทคอม เห็นทุกโอกาสเข้าถึงทุกการลงทุนที่ Set in the City สองพันสิบเจ็ด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก มีนาคมนี้ชั้น ห้า สยามพารากอน สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot โดยผมยุทธนา กระบวนแสงทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด จันทร์ถึงศุกร์บ่าย สามโมงถึง สี่โมงเย็นเราพบกันที่นี่ครับส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์อย่าลืมนะครับพบกันทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ในรายการ Money Plus เริ่มต้นบ่าย สามโมงเป็นต้นไปเช่นเดียวกันแล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจของเราได้ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูธแคร์ยู ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท วาย ยู ที ซี เอ อาร์ อี วาย โอ ยู ดับเบิลยู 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 ดอท ยูธแคร์ยู ดอท คอม นะครับแล้วก็เรียนเชิญในการไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราจะได้เอาไว้ฟังรายการสดก็ได้ฟังย้อนหลังก็ได้แล้วก็เป็นช่องทางในการเอาไว้ร่วมกิจกรรมชิงรางวัลกับเราได้ด้วยนะครับส่วนสองวิธีในการติดต่อกับเราโดยตรงวิธีแรกฮอตไลน์สายด่วน ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า และวิธีที่สองง่ายๆผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวเชิญได้เลยนะครับคุณผู้ฟังครับวันนี้ก้าวเข้าสู่วันที่สองแล้วของมหกรรมการลงทุนครบวงจรแห่งปี Set in the City กรุงเทพมหานคร สองพันสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม จนถึง ยี่สิบหก มีนาคมนี้ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาจนถึง ยี่สิบนาฬิกาณ รอยัลพารากอนฮอลล์ชั้น ห้า สยามพารากอนนะครับเห็นทุกโอกาสเข้าถึงทุกการลงทุนทั้งหุ้นอนุพันธ์ทองกองทุนรวมและประกันภัยด้วยนะครับเมื่อการลงทุนจะเป็นเรื่องจำเป็นกับชีวิตต่อจากนี้ปรับโฟกัสของคุณให้ดีมองให้เป็นเห็นโอกาสสู่ความมั่งคั่งนะครับโอกาสสร้างเงินล้านออมทุกเดือนด้วยการลงทุนโอกาสวางแผนสร้างอิสรภาพทางการเงินโอกาสเกษียณอย่างสุขใจมั่งคั่งได้ในอนาคตและโอกาสที่เทคโนโลยีช่วยให้การลงทุนง่ายขึ้นนะครับและในงาน Set in the City จะทำให้เราเข้าถึงองค์กรชั้นนำในตลาดเงินตลาดทุนครบถ้วนที่สุดกว่าร้อยองค์กรและเข้าถึงทุกทางเลือกการลงทุนครบวงจรที่สุดแห่งปีไม่ว่าจะเป็นหุ้นอนุพันธ์ทองกองทุนรวมหรือว่าจะเป็นประกันภัยนะครับและเข้าถึงข้อมูลหุ้นแบบเจาะลึกสรรหามาพิเศษเพื่องานนี้กับหุ้นโอกาสใหม่ Thailand สี่ สี่จุดศูนย์ เติบโตรับเศรษฐกิจยุคใหม่ด้วย แล้วพบกันนะครับในงาน Set in the City กรุงเทพมหานคร สองพันสิบเจ็ด ยี่สิบสาม จนถึง ยี่สิบหก มีนาคมนี้ สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาที่ชั้น ห้า สยามพารากอนนะครับขอแสดงความยินดีด้วยกับผู้ถือหน่วยลงทุนของกองทุนเปิดบัวหลวงปัจจัยสี่ หรือ B Basic นะครับ โดยบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมบัวหลวงจำกัด ในฐานะผู้จัดการกองทุนเปิดบัวหลวงปัจจัยสี่ หรือ B Basic ขอประกาศให้ทราบว่ากองทุนเปิดบัวหลวงปัจจัยสี่ จะจ่ายเงินปันผลสำหรับผลการดำเนินงานระยะเวลาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายนจนถึงวันที่ สิบหก มีนาคมในอัตรา หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์ต่อหน่วยลงทุน โดยกำหนดปิดสมุดทะเบียนพักการโอนหน่วยลงทุนเพื่อสิทธิ์ในการรับเงินปันผลในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา และกำหนดจ่ายเงินปันผลในวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับท่านที่ถือหน่วยลงทุนของกองทุนเปิดบัวหลวงปัจจัยสี่ หรือว่า B Basic ของกองทุนบัวหลวงนะครับซัสโก้รุกธุรกิจเข้มข้น ขยายฐานลูกค้าสู่กลุ่มคนรุ่นใหม่ เปิดตัว Susco Smart Member Susco Smart Member ชูจุดเด่น สมัครง่ายไม่ต้องพกบัตร เพียงแจ้งเบอร์โทร สะสมคะแนนรับสิทธิประโยชน์มากมาย อาทิ แลกส่วนลดเติมน้ำมันมูลค่าสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาท ทองคำหนัก หนึ่ง บาท โทรทัศน์ สามสิบสอง นิ้ว จักรยานเทอร์โบเป็นต้นนะครับเพื่อขยายฐานลูกค้าสู่กลุ่มคนรุ่นใหม่ และมั่นใจว่าปีนี้จะมีสมาชิกมากกว่า หนึ่ง ล้านราย พร้อมเปิดเผยผลการดำเนินงานปีที่ผ่านมา ซัสโกประสบความสำเร็จอย่างสูง ทำรายได้ทะลุเป้ากว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาท ทำกำไรเพิ่มขึ้นกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยตั้งเป้าเพิ่มจำนวนสถานีบริการน้ำมันซัสโกให้ครบ สามร้อย แห่ง พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ครอบคลุมทั่วประเทศภายใน สาม ปีนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับ ซัสโก จำกัดมหาชนนะครับ ส่วนช่วงแรกของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินในวันนี้ ผมเชิญคุณสุโชติ ธีระวรรณรัตน์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิจัย จากบริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ ประเทศไทย จะมามองแนวโน้มตลาดมาให้กลยุทธ์การลงทุน และก็มาฝากหุ้นเด่นเอาไว้ คุณสุโชติพร้อมแล้วที่จะคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับ คุณสุโชติสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมื่อคืนเนี่ยเป็นไปตามความคาดหมายไหม
ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักแล้วกัน
อ่า
นะครับ เพราะว่าไม่ได้ผ่านง่ายๆในเรื่องของกฎหมาย American Healthcare ของทางประธานาธิบดีทรัมป์
อ่าเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นไฮไลท์เลยสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็ถามว่าทำไมถึงเป็นไฮไลท์แล้วกัน
ครับ
นะครับ อันนี้ก็ขอตอบนิดนึง เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นการผลักดันนโยบายแรกๆ คือถ้าอันแรกผ่านยากเนี่ย ตอนนี้ทุกคนก็เลยกังวลว่าแล้วนโยบายเศรษฐกิจต่างๆ ที่จะผลักดันหลังจากนี้ไปเนี่ยจะผ่านยากด้วยไหม
แล้วที่เหลือเนี่ยจะตามมายังไง
นะครับ ใช่ครับ ตรงนี้ก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมาทำให้ ดาวโจนส์เมื่อวานเนี่ยจากบวกมาดีๆกลับมาปิดลบสักเล็กน้อย
เอ่อเมื่อคืนดาวโจนส์ติดลบเล็กน้อยนะครับ
นะครับ ครับ
ราคาทองคำก็ลงราคาน้ำมันก็ร่วงนะเมื่อคืนน่ะ
ครับ
แต่ว่าเห็นว่าวันนี้เนี่ยกำลังจะมีโอกาสลุ้นอีกรอบหรือเปล่าครับคุณสุโชติ
ครับก็คือเช้าวันนี้นะครับทางทำเนียบขาวของสหรัฐเนี่ยประกาศนะครับว่าจะมีการโหวตอีกรอบถ้าเป็นเวลาประเทศไทยก็คือค่ำคืนวันนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยตอนนี้นะครับถ้าผ่านก็คงจะเป็น sentiment บวกในเรื่องของนโยบายเศรษฐกิจต่างๆที่จะตามมานะครับถ้าไม่ผ่านขึ้นมาตรงนี้เนี่ยกลับกลายเป็นว่า
ครับ
sentiment จากต่างประเทศจะกลายเป็นลบทันทีในช่วงสัปดาห์หน้า
อืม
แต่ผมขอย้ำนิดนึง
ครับ
นะครับว่าไม่ได้น่ากังวลมากนักสำหรับประเทศไทยและเอเชียนะครับเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับหลังจากที่มีความคาดหวังในเรื่องนโยบายเศรษฐกิจของทางประธานาธิบดีทรัมป์เม็ดเงิน
ครับ
fund flow ไหลไปที่ทางฝั่งสหรัฐค่อนข้างเยอะจะเห็นว่าดัชนีหุ้นในเอเชียโดยเฉพาะไทยไม่ค่อยได้ขึ้น
ครับ
ขณะที่ดัชนีดาวโจนส์ของทางฝั่งสหรัฐทำ new high ทุกวัน
ใช่
นะครับภาพนี้จะเกิดการกลับข้างกัน
ครับ
นะครับอาจจะทำให้เม็ดเงิน fund flow ที่ไหลออกไปสหรัฐเนี่ยลดลงก็เลยทำให้ผมมองว่าการขายจากต่างชาติหลังจากนี้ไปเนี่ยน่าจะเริ่มเบาบางลง
ครับ น่าจะเข้าทางตลาดหุ้น Emerging Market รวมทั้งตลาดหุ้นบ้านเราได้บ้างอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แหมคืนนี้ต้องลุ้นกันบ้านเราจะทราบผลน่าจะสักดึกๆหรืออาจจะเป็นเช้ามืดวันใหม่เลยใช่ไหม
ครับแล้วก็ตลาดปิดก็รอพรุ่งนี้เช้าก็ได้ครับไม่ต้องอยู่ดึกรอฟังข่าว
ครับแต่ว่าผลจังๆเนี่ยคงจะดูเช้าวันจันทร์นะครับเปิดตลาดมาก็คงจะได้ภาพสะท้อนจากเรื่องกฎหมาย
ครับ ครับ
American Healthcare มากขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
ว่าจะโหวตผ่านหรือไม่วันนี้น่าจะมีลุ้นนะครับ
ครับ
ทีนี้ย้อนกลับไปเมื่อคืนอีกเรื่องได้ไหมครับคุณสุโชติ
ครับ
คือเมื่อคืนเนี่ยก่อนหน้านี้เขาให้จับตามองถ้อยแถลงของประธานเฟด
ครับ
ว่าจะมีส่งสัญญาณอะไรไหมเรื่องการจะขยับขึ้นดอกเบี้ยจะช้าจะเร็วจะย้ำสัญญาณเดิมหรือจะมีสัญญาณเปลี่ยนไหมปรากฏว่าเมื่อคืนเนี่ยเจเน็ตเยเลนไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยเหรอครับ
ครับส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจนะครับแต่ว่าไม่ได้เน้นในเรื่องของนโยบายการเงินของสหรัฐ
ไม่ได้แตะอะไรเกี่ยวกับเรื่องนโยบายดอกเบี้ย
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มุมมองของตลาดก็เลยยังคงมุมมองเดิมนะครับว่าเฟดคงจะขึ้นดอกเบี้ยสองครั้งในปีนี้
อีกสองครั้งในปีนี้
ครับ
แล้วก็ปีหน้าขึ้นอีกประมาณสักสามครั้ง
ครับก็คือยังคงวิวเดิมอยู่
อ่า ครับ
ครับ
เอาละจากเรื่องภายนอกสองเรื่องนะครับก่อนจะมาภายในขอถามเลยไปถึงเรื่องทิศทางราคาน้ำมันกับทองคำในช่วงนี้ซะหน่อยได้ไหมครับเออตกลงทิศทางเป็นไงแน่เนี่ยครับคุณสุโชติ
ครับ ครับผมขอไฮไลท์ไปที่ราคาน้ำมันแล้วกันในเรื่องของแนวโน้มราคาน้ำมันนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยหลายฝ่ายก็คงจะกังวลในเรื่องของ supply จากทางฝั่งสหรัฐแล้วก็รวมถึงในเรื่องของการ cut supply ของทางฝั่ง โอเปก
ครับ
ว่าจะทำได้จริงไหม
อืม
นะฮะจะมีการพลิ้วสัญญามีการแตกคอกันไหมแอบผลิตหรือเปล่า
ครับ อืม
นะครับตอนนี้ก็เลยทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยมีการปรับฐานลงมาค่อนข้างแรงซึ่งการปรับฐานลงมาตรงนี้เนี่ยผมมองว่าน่าจะมีโอกาสลงไปทดสอบที่บริเวณสี่สิบหกเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล
อุ้ยมีโอกาสจะลงลึกไปขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ตอน ครับ ครับมีโอกาสลงได้ต่ออีกสักระยะหนึ่งนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับถ้า สถานการณ์เปลี่ยนก็มีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นได้เหมือนกัน แต่ตอนนี้เนี่ยภาพเป็นภาพของขาลงอยู่
ครับ มีโอกาสทดสอบแถวๆ สี่สิบหก เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลนะครับเอาละครับ
ครับ
ถ้ามาดูปัจจัยภายในพูดกันเยอะเหลือเกิน เรื่องของฤดู Window Dressing
ครับ
โดยเฉพาะในช่วงปลายๆเดือนมีนาคมนี้นะครับ
ครับ
ก่อนอื่นครับนะครับ เผื่อไว้สำหรับมือใหม่เพิ่งจะเปลี่ยนมาฟังนะครับ
ครับ
อะไรคือ Window Dressing และ Window Dressing เนี่ยมีความสำคัญแค่ไหน สำคัญยังไงครับคุณสุโชติครับ
คำว่า Window Dressing ตรงนี้ถ้าให้อธิบายก็คือการทำปิดงวดบัญชีเพื่อให้ตัวเลขของนักลงทุนสถาบันหน่วยกองทุนต่างๆเนี่ยมีตัวเลขผลตอบแทนที่ดีในแต่ละไตรมาส เพราะฉะนั้นคำว่า Window Dressing เนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์สุดท้ายของแต่ละไตรมาสนั่นเอง
จะเกิดขึ้นในช่วงประมาณปลายๆแต่ละไตรมาส
ใช่ครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าให้พูดภาษาง่ายๆเลยนะครับ ก็คือหุ้นตัวไหนในพอร์ตของกองทุนที่ไม่กำไร
ครับ
หรือกำไรน้อยมีโอกาสที่จะถูกซื้อเพื่อทำปิดงวดบัญชีให้มีกำไรขึ้นมาเยอะขึ้นหรือขาดทุนน้อยลง
จะเกิดแรงซื้อเพื่อปิดงบออกมาให้ตัวเลขสวยๆอย่างนั้นเหรอครับ
ใช่ครับ
จะเกิดแรงซื้อเข้ามาในตลาดหุ้น
ครับ
เพื่อให้หุ้นที่สถาบันถืออยู่เนี่ยแหมตัวเลขมันสวยๆหน่อย
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นน่าจะเกิดแรงซื้อเข้ามาในตลาดหุ้นใช่ไหมครับ
ครับ มีโอกาสเข้ามาในช่วงปลายสัปดาห์นะครับ
อืมเพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นปัจจัยบวกปัจจัยหนุนสิครับ
ครับ
สำหรับเรื่องของ Windows Dressing นะครับ
ใช่ครับ
และสำหรับปลายเดือนนี้เนี่ยคิดว่าจะมีแรงขนาดไหนอิทธิพลจาก Windows Dressing ในปลายเดือนนี้ครับ
ผมมองว่าผลอาจจะไม่ได้มากนักนะครับ เนื่องจากว่ากองทุนส่วนใหญ่ที่มีหุ้นขนาดใหญ่อย่าง Big Cap
ครับ
ส่วนใหญ่มีกำไรพอสมควร
ใช่
นะครับ แต่ตัว Windows Dressing ที่จะเกิดขึ้นผมเชื่อว่าจะอยู่นอกเซ็ตห้าสิบ
อืม
แต่ไม่หลุดเซ็ตร้อย
อยู่นอกเซ็ตห้าสิบแต่ไม่หลุดเซ็ตร้อย
ครับ ก็คือหุ้นไซส์ขนาดกลางเนี่ยที่ต้องบอกว่าตั้งแต่ต้นปี underperform ตลาดก็คือลงมาตลอด
ครับ
นะครับ ซึ่งหุ้นในกลุ่มเหล่านี้เนี่ยมีหลายตัวเหมือนกันที่น่าสนใจ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ตัวแรกก็คงจะเป็นตัว
อ่า
บี เจ ซี Berry Yuker นะครับที่
ครับ
underperform ตลาดตั้งแต่ต้นปี ตัว บี เอ นะครับ Bangkok Airways เป็นต้นนะครับ
ครับ
ตัว คอมเซเว่น นะครับเป็นต้นนะครับ
อ่า
ก็จะเป็นกลุ่มเหล่านี้ที่อยู่ในเซ็ตร้อย
ครับ
แล้วก็ราคาหุ้นลงมาตลอดตั้งแต่ต้นปี
น่าจะกลับมาคึกคักนะครับ บีเจ
ครับ
ซี บี เอ แล้วก็ คอมเซเว่น น่าจับตานะครับเอาละครับมาดูแนวโน้มตลาดหุ้นบ้านเรากันหน่อยช่วงนี้เนี่ยยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่ไหมครับคุณสุโชติครับ
ครับ ครับ ถามว่าตัวดัชนี เซ็ต Index ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่ไหมนะครับ ณ ระดับตรงนี้เนี่ยถ้ามองเป็นภาพระยะกลางสัก หก เดือนถึง หนึ่ง ปี ถือว่ายังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่
ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นในระยะกลาง
ใช่ครับ
คือในระยะหกเดือนถึงหนึ่งปีตลาดหุ้นบ้านเรายังคงเป็นขาขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับ
และถ้าเป็นระยะสั้นๆในช่วงนี้แหละครับ
ระยะสั้นๆนะครับ ต้องบอกว่าการที่ดัชนี เซ็ต Index มีภาพของการดีดขึ้นมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากเฟดขึ้นดอกเบี้ย ตรงนี้เนี่ยทำให้ปรับมุมมองระยะสั้นในเรื่องของการ sideway down ก่อนหน้านี้ที่ผมเคย comment ไปว่าน่าจะลงไปทดสอบบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ
ครับ
นะครับ ตรงนั้นเนี่ยพอทดสอบปุ๊บแล้วเฟดมีความชัดเจน
อืม
ตอนนี้กลับจากภาพของการ sideway down เป็นการ sideway up
ระยะสั้นจะเป็น sideway up นะครับ
ใช่ครับ
งั้นขอกรอบการเคลื่อนไหวสั้นๆนะครับในช่วงสัปดาห์นี้แล้วก็ขอมองยาวไปถึงคลุมไปยังสัปดาห์หน้าด้วยเลยครับคุณสุโชติครับ
ครับ กรอบเนี่ยผมมองแนวรับที่บริเวณ หนึ่งพั พันห้าร้อยหกสิบห้า จุดนะครับ ในส่วนของตัวแนวต้านเอง ผมมองไว้ที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า จุด
ครับ
นะครับ และในกรณีที่ผ่านกรอบแนวรับแนวต้านที่ผมประเมินเอาไว้
ครับ
ก็คือถ้าทะลุ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า มีโอกาสทดสอบบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า แต่ในกรณีเลวร้าย ถ้ามี sentiment ด้านลบเกิดขึ้นในตลาดแล้วทำให้หลุดบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับ
อาจจะมองแนวรับถัดไปนะครับ ที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ
ครับ กรอบนี้จะคุมไปยังสัปดาห์หน้าด้วยนะครับ
ใช่ครับ จะใช้ระยะประมาณไม่เกินเดือน
นะครับ แนวรับก็สองแนวนะครับ
ครับ
แนวรับแรก หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า ถ้าหลุดเนี่ยคิดว่ายังไงซะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดน่าจะรับอยู่นะครับ
ใช่ครับ
ส่วนกรอบแนวต้านด้านบนแนวต้านแรก หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า จุด
ครับ
ถ้าทะลุได้มีโอกาสเห็น หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า จุดนะครับ
ครับ
แล้วโอกาสลุ้น หนึ่งพันหกร้อย จุดก็จะอยู่ไม่ไกลแล้วนะครับ คุณสุโชติ
ครับ แต่ต้องบอกว่าพอทะลุขึ้นไปใกล้ๆ
นะครับ
หนึ่งพันหกร้อย จุด
ครับ
นะครับ ระมัดระวังสักนิดนึงอีกรอบนึงเพราะว่าตอนนี้
ครับ
upside ก็อาจจะเริ่มตึงบ้าง
อ่า
นะฮะ
จะลงข้างล่างก็คงไม่ลงต่ำมาก
ครับ
จะขึ้นข้างบนก็ไต่ลำบากหน่อย
ครับ ก็เลยมองเป็นการ sideway up
เป็น sideway up นะครับ
นะฮะ ไม่ใช่เป็นภาพขาขึ้นแบบแรงๆนะครับ
ยังคงมองภาพตลาดหุ้นบ้านเราเป็น sideway up นะครับแต่ยังไม่ใช่ขาขึ้นแรงๆนะครับเอาละมาปิดท้ายกันที่หุ้นเด่นประจำสัปดาห์นี้จากทาง
ใช่ครับ ครับ
เค จี ไอ ประเทศไทย ขอไม่เกิน สอง เหมือนเดิมครับ
ครับ ตัวแรกผมเลือกเป็นหุ้น เอ็ม ที แอล เอส
บริษัทเมืองไทยลิสซิ่งจำกัดมหาชนนะครับ
ครับ
ชอบใจเมืองไทยลิสซิ่งจำกัดมหาชนตรงไหนครับคุณสุโชติ
ก็คงจะมีอยู่สองประเด็นด้วยกันนะครับ หลักๆเลย หนึ่ง นะฮะ การที่ภาครัฐมีนโยบายปรับหนี้นอกระบบให้เข้าสู่ในระบบ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเห็นว่า market size นะฮะของหนี้ที่อยู่นอกระบบเนี่ยเยอะมาก
อืม ครับ
นะมีโอกาสที่จะกลับเข้าสู่ในระบบมากขึ้น เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆคือ market size ของ เอ็ม ที แอล เอส เนี่ยใหญ่มาก
ครับ
ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะ อันนี้คือประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองนะครับ เรื่องของการชำระหนี้รถคันแรกจบแล้ว
ครับ
ผ่อนครบสามารถนำมาจำนำทะเบียนรถได้
อืม ครับ
ลักษณะนี้เนี่ยผมมองว่าตลาดของตัว เอ็ม ที แอล เอส เนี่ยมีลูกค้ามากขึ้นนั่นเอง
จะเข้าทาง
ครับ คือเข้าทางมีลูกค้ามากขึ้น
อืม
สามารถนำมาจำนำได้แล้ว
ครับ อืม
นะหลังจากผ่อนครบนะ
ครับ
แล้วก็อีกประเด็นนะฮะ ก็คงจะเป็นเรื่องการขยายสาขาเชิงรุกของเขา
ครับ
ค่อนข้าง aggressive แล้วก็เปิดง่าย
ครับ
นะฮะ เป็นตึกแถว
อืม
ติดป้ายเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าเปิดค่อนข้างง่าย
อ่า
แล้วก็ลูกค้าเยอะ ตอนนี้ตลาดค่อนข้างใหญ่
ครับ
นะครับ ในเรื่องของความกังวลเรื่องอัตราดอกเบี้ยที่เป็นความเสี่ยง
ครับ
ว่าถ้าเป็นดอกเบี้ยขาขึ้นแล้วตัว เอ็ม ที แอล เอส อาจจะถูกกดดันในเรื่องของต้นทุนเงินทุนหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ฝ่าย research เราประเมินว่าตัวรายได้ที่เติบโตค่อนข้างเยอะเนี่ยน่าจะกลบในส่วนของตัวดอกเบี้ยขาขึ้นได้
ครับ อืมอืมอืม
นะฮะเรามองกำไรสองปีนี้โตเฉลี่ยปีละ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
มองกำไร สอง ปีจากนี้จะโตเฉลี่ยประมาณปีละ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาละครับ
ใช่ครับ
และคอมเมนต์จากทาง เค จี ไอ ประเทศไทย ซื้อถือหรือขายหุ้นของเมืองไทยลิสซิ่งจำกัดมหาชนครับ
ครับ แนะนำซื้อนะครับ
แนะนำซื้อ เอ็ม ที แอล เอส นะครับ
ครับ
ราคาเป้าหมายเท่าไหร่ครับ
สี่สิบบาทนะครับ
Next Comment ซื้อ เอ็ม ที แอล เอส เมืองไทยลิสซิ่งจำกัดมหาชน ราคาเป้าหมายพื้นฐานอยู่ที่ สี่สิบ บาทนะครับ
ครับ
สี่ สิบ บาทนะครับ
ครับ
แล้วทยอยเก็บได้แถวระดับราคาไหนครับ
สำหรับตัวแนวรับของตัว เอ็ม ที แอล เอส มองไว้ที่บริเวณ ยี่สิบเก้า บาท
รับได้แถวแถวยี่สิบเก้า บาทนะครับ
ครับ
หรือต่ำกว่า ยี่สิบเก้า บาทลงมาทยอยรับได้นะครับ
ครับ
นี่เป็นหุ้นเด่นตัวแรก เอ็ม ที แอล เอส เมืองไทยลิสซิ่งจำกัดมหาชนนะครับ
ครับ
ขยับไปดูหุ้นเด่นตัวสุดท้ายประจำสัปดาห์นี้ครับ
ครับ ผมเลือกเป็นหุ้น บี เอ หรือบางกอกแอร์เวย์นะครับ
บริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชนนะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยแหมเห็นต่างกัน
ครับ
บางโบก็เห็นว่าดี บางโบก็ยังเห็นตรงข้ามนะและนักลงทุนก็บ่นอยู่เยอะเลยนะ
<laughs> ครับ ครับ
ทำไมคุณสุโชติชอบตัว บี เอ หรือว่าการบินกรุงเทพจำกัดมหาชนครับ
ครับ สามประเด็นด้วยกันนะครับ หนึ่ง เป็นหุ้นในเซ็ตร้อยที่ underperform ตลาดตั้งแต่ต้นปี
อืม
โอกาสในการทำ window dressing มี ประเด็นที่สอง ราคาน้ำมันตอนนี้ลงค่อนข้างแรง
ต้นทุนเขาน่าจะลงด้วย
ครับ ที่ผ่านมา หนึ่ง เลยน้ำมันขึ้นแรง จะเห็นว่าหุ้น บี เอ แล้วก็หุ้นในกลุ่มสายการบินเนี่ยสวนทางกับราคาน้ำมันเลยนะ ตอนนี้ราคาน้ำมันเริ่มย่อตัวลงมานะครับ ลักษณะนี้น่าจะเป็น sentiment บวกมาที่หุ้น บี เอ
อืม
นะครับ ประเด็นที่สามนะครับ ในเรื่องของการเป็น low season ช่วงไตรมาสที่สี่
ครับ
ตรงกันข้ามกับหุ้นในกลุ่มสายการบินตัวอื่นนะครับ สายการบินตัวอื่นไตรมาสที่สี่เป็น high season นะครับ แต่ บี เอ สนามบินหลักของเขาคือเกาะสมุย
ใช่
นะครับ ไตรมาสที่สี่เป็นฤดูมรสุมของเกาะสมุย
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นไม่แปลกที่ราคาหุ้นเขาจะ underperform ตลาดในช่วงไตรมาสที่สี่ที่ผ่านมา
แต่จะกลับมาในไตรมาสหนึ่งไหม
ไตรมาสที่หนึ่งจะกลับเข้าสู่ high season ของเกาะสมุยอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าราคาหุ้นน่าจะผ่านจุดต่ำสุดแล้วนะครับ
อืม ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ผู้บริหารเขาเนี่ยก็ทยอยซื้อหุ้นกลับด้วยใช่ไหม
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นภาพลักษณ์อีกอันหนึ่งที่สร้างความมั่นใจให้กับบรรดาผู้ลงทุนด้วยนะครับ
ครับ
เอาละครับ Recommend จาก เค จี ไอ ประเทศไทย ซื้อถือหรือขายหุ้นของ บี เอ การบินกรุงเทพครับ
ครับ แนะนำซื้อนะครับ
Recommend ซื้อ บี เอ นะครับ
ครับ
ราคาเป้าหมายเท่าไหร่ครับ
ครับ เป้าพื้นฐานอยู่ที่ สามสิบ บาทนะครับ
ราคาเป้าพื้นฐานอยู่ที่ สามสิบ บาทนะครับ
ครับ
แล้วทยอยเก็บได้แถวไหนครับ
ครับ สำหรับตัว บี เอ นะครับ ผมมองแนวรับที่บริเวณ ยี่สิบ บาท สี่สิบ สตางค์นะครับ
อ่า ต่ำกว่า ยี่สิบ บาท สี่สิบ สตางค์ต่ำกว่า
ครับ
ยี่สิบ บาท สี่สิบ สตางค์ลงมาทยอยรับได้นะครับ
ครับ
ทั้งสองตัวนี้ทั้ง เอ็ม ที แอล เอส และ บี เอ เนี่ย เหมาะที่จะถือสั้น ถือกลาง หรือว่าถือยาวๆได้ครับ
สำหรับตัว เอ็ม ที แอล เอส ผมมองว่าถือกลางได้สักระดับสัก สามถึงหก เดือน แต่สำหรับ บี เอ นะครับ อาจจะเล่นเก็งกำไรสั้นไม่เกินสักประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือน
อืม
นะครับ เนื่องจากว่าหุ้นในกลุ่มสายการบินต้องยอมรับอยู่สองส่วน
ครับ
มีปัจจัยเรื่องของฤดูกาลเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็มีปัจจัยเรื่องของราคาน้ำมันเข้ามาเกี่ยวข้อง
อ่า บี เอ ก็ถือสั้นๆ หนึ่งถึงสาม เดือน
ครับ
ถ้า เอ็ม ที แอล เอส ก็ถือยาวได้หน่อยประมาณตั้งแต่
ครับ
สามถึงหก เดือนขึ้นไปนะครับ
ครับ
ยังได้อยู่นะครับนี่คือ
ครับ
สอง หุ้นเด่นจาก เค จี ไอ ประเทศไทยก็คือ เอ็ม ที แอล เอส เมืองไทยลิสซิ่งจำกัดมหาชน ราคาเป้าหมายพื้นฐาน สี่สิบ บาท ทยอยเก็บได้แถวๆ ยี่สิบเก้า บาท และ บี เอ การบินกรุงเทพจำกัดมหาชน ราคาเป้าหมาย สามสิบ บาท ทยอยเก็บได้แถวแถวยี่สิบ บาท สี่สิบ สตางค์ลงมานะครับ
ครับ
คุณสุโชติจะมีอะไรเพิ่มเติมฝากไปยังคุณผู้ฟังที่รักของเราเชิญครับ
อย่างที่บอกไปตอนในรายการเมื่อสักครู่นะครับ ว่าตอนนี้เนี่ย upside ตลาดหุ้นไทยไม่ได้เยอะมาก
อืม
นะครับ แต่ downside ก็ปิดจำกัดเหมือนกัน
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะการลงทุนในช่วงนี้สำหรับคนที่มีอยู่ทุนต่ำแล้วก็เข้าไปซื้อในช่วงที่ผมแนะนำไปแถวๆ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ อาจจะถือต่อ Let Profit Run เพื่อรอขายเมื่อตัวดัชนีขึ้นไปใกล้ๆ หนึ่งพันหกร้อย จุด
ครับ
นะครับ แต่สำหรับคนที่ยังไม่มีของ ผมแนะนำให้เป็นลักษณะการ selective buy เลือกตัวที่ยังไม่ขึ้นและยังมี upside เป็นหลัก อย่าเพิ่งไปไล่ตามหุ้นบางกลุ่มที่อาจจะแรลลี่ขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ
อ่า ครับให้ใช้กลยุทธ์นี้นะครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณอย่างสูงเลยครับ คุณสุโชติครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ คุณสุโชติ ถิรวรรณรัตน์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิจัย จากบริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ ประเทศไทยนะครับ มาชี้เห็นแนวโน้ม มาฝากกลยุทธ์ แล้วก็แนะนำหุ้นดีๆเอาไว้ ให้เราไปทำการบ้านต่อดีๆ ก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ เอาละครับ คุณผู้ฟังครับ ท้ายเบรกนี้ ดิโอโรฉลองครบรอบ สิบเจ็ด ปี จัดหนักแจกจริงกว่า สองหมื่น รายการ รวมมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาท เพียงซื้อเครื่องดื่ม หรือเบเกอรี่ในร้านดิโอโรตั้งแต่ สองร้อย บาทขึ้นไป เฉพาะสาขาร้านดิโอโรที่ร่วมรายการ รับคูปองเพื่อรับของขวัญสุดพิเศษ ได้ตั้งแต่ สิบ มีนาไปจนถึงวันที่ สิบ เมษายนนี้ สามารถติดตามข่าวสารและกิจกรรมของ ดิโอโร ได้ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท คาเฟ่ดิโอโร ดอท คอม หรือ เฟซบุ๊ค Cafe Di Oro นะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับ เราจะพักกันครู่เดียว แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อน รู้ลึก รู้เท่าทัน ทุกเกมการเงินกันต่อครับ รายการ Money Shot รู้ก่อน รู้ลึก รู้เท่าทัน ทุกเกมการเงิน ดำเนินรายการโดย ยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยพฤกษาเรียลเอสเตท บ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ คอนโด โทร หนึ่งเจ็ดสามเก้า หรือพฤกษา ดอท คอม เห็นทุกโอกาสเข้าถึงทุกการลงทุนที่ Set in the City สองพันสิบเจ็ด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก มีนาคมนี้ ชั้น ห้า สยามพารากอน